คนที่ทำบุญมากมายก็ไม่ได้การันตีว่าเขาเมื่อตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์นะทำไมถึงพูดแบบนี้ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆเลยนะคุณโยมชีวิตคนเราเนี่ยต่อให้สั่งสมบุญมามากมายสวดมนต์เข้าวัดเป็นประจำสม่ำเสมอแต่เมื่อก่อนตายถ้าจิตไม่ผ่องใสก็สามารถพาเราไปในอบายได้เหมือนกันนะชีวิตคนเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลงมันมีสุขมีทุกข์และมันมีบาปบุญที่ชิงช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเองไม่ให้ความสำคัญกับการรักษาใจเมื่อคราวต้องละจากโลกนี้ไปจิตสุดท้ายถ้ามันไปดึงดูดเอาเรื่องไม่ดีที่เราได้ทำไว้มาส่งผลคือมาฉายปรากฏให้เราได้เห็นมีโอกาสแทบจะ 90% เลยนะที่จะทำให้เรานั้นจิตใจเศร้าหมองนึกถึงบุญไม่ออกนึกถึงบุญไม่ได้แล้วก็วิบากกรรมเหล่านั้นก็จะดึงดูดเราไปใช้กรรมในอบายในทันทีมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในยุคพุทธกาลย้อนกลับไปแม้กระทั่งสร้างบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำบุญอย่างตลอดต่อเนื่องตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเข้าวัดไม่เคยขาดเลยแต่ว่าก่อนตายจิตไปนึกถึงกรรมที่ตัวเองทำไว้ที่มันไม่ดีอย่างเดียวเองและครั้งเดียวด้วยใจเลยเศร้าหมองเมื่อตายไปแล้วเนี่ยไปตกนรกอยู่ชั่วครู่หนึ่งแล้วก็พ้นจากนรกตรงนั้นด้วยบุญที่ทำไว้อย่างเต็มที่เลยค้ำจุนเขาไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเรื่องบุญเรื่องกรรมเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะถ้าเราทำบุญมามากมายใจที่ผ่องใสเนี่ยมันก็จะประคับประคองเราให้บั้นปลายชีวิตเนี่ยมันมีโอกาสไปดีแต่ถ้ายังมีดีบ้างไม่ดีบ้างบาปบ้างบุญบ้างสั่งสมปะปนกันไปเนี่ยมันโอกาสที่จะหลุดไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็มีอยู่เสมอพยายามรักษาใจใสๆแล้วก็ทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังใจมันจะได้ไม่ไปติดเรื่องอื่นติดแต่เรื่องบุญอย่างเดียวลองไปปรับใช้กันดูสำคัญจริงๆเรื่องนี้ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะขอเจริญพร